และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
ริมไหล่ทางเป็นจุดอันตรายที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากหากมีรถจอดข้างทางแล้วมีรถแซงซ้ายด้วยความเร็ว โดยไม่ทราบว่ามีรถจอดกีดขวางอยู่ อาจจะหยุดรถไม่ทัน พุ่งชนรถที่จอดข้างทางอย่างรุนแรง เพื่อความปลอดภัยไม่ควรจะจอดรถริมไหล่ทาง โดยเฉพาะทางขึ้นหรือว่าทางลงสะพาน ถนนที่ไหล่ทางแคบหรือว่าเป็นคอขวดโดยเด็ดขาด หากจำเป็นควรจะให้สัญญาณไฟล่วงหน้าแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน ตั้งป้ายเตือนหรือว่าวางวัสดุที่เห็นได้ชัดในระยะไกล หรือจอดในจุดจอดรถริมทางที่จัดไว้เท่านั้น นอกจากนี้ตามสี่แยกก็เป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุรุนแรง เนื่องจากรถที่วิ่งผ่านทางแยกมักใช้ความเร็วสูง กรณีที่เป็นสี่แยกที่มีสัญญาณไฟผู้ขับขี่ควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากเห็นไฟเหลืองให้ชะลอความเร็ว และหยุดรถหลังเส้นที่กำหนด สี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟควรจะชะลอความเร็วมองซ้าย มองขวา จนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงค่อยข้ามผ่านทางแยกค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ